สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับยูฟ่าบัดดี้เหมือนเดิมเนาะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยก็จะมาเล่นเกมอันเทพเจ้าขี่ข้านนะครับผมนาเกมหากินน้องข่อยนี่แหละครับมานำกันเลยครับผมพันรอบยาวๆเนาะครับเนาะ bet 100 1,000 รอบเหมือนเดิมนะครับมันเป็นสูตรนะครับ <laughs> มันเป็น step นะครับผมนะ เปิด season ก็ต้องเปิดเกมนี้ตลอดนะครับ ก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับผมนะจักรสางยังอยู่นะครับคือบ่หารับหานอนบุนะครับดีดบ่ที่ <laughs> เหมือนที่เจ้าเคยว่าข่อยอะนะ ข่อยบ่ได้ดีดนะครับผมนะ <coughs> ก็เป็นเกม combo นะครับนอกจาก bet ไปจังซี่แหละครับผมเรื่อยๆนะครับผมนะ เรียกว่าเป็นเกมหากินได้เลยนะครับเอ้าเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเข้าโบนัสแล้วครับผม มาไวนะครับวันนี้เนาะมา ขอต่อคูณเลยนะครับผมนะแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ <laughs> โอ้ยคำนวณหลายปานนั้นได้เดี๋ยวนะ <laughs> เอาแล้วไงพื้นที่มีเป็นร้อยไร่พื้นที่มีเป็นร้อยไร่ไปเข้าไป อย่ามาใกล้สีม่วงก็พอ เบรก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 ก่อนเบรกก่อน <laughs> บอกง่ายจังสี่นะเมีย เอาแล้วไงจังหวะนี้ขอสวยๆเบรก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  <coughs> โอ้ย ขอไปด้วยนะครับผมนะ มาปั่นไปเลยครับผม มันแคบปานนี้มันจะแตกอยู่บ่ เตียมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเล่นเลยครับผม เตียมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะ <laughs> ขนาดเหลืออันกระตีดเดี๋ยวมันยังไปลงได้นะพื้นที่มีเป็นร้อยไร่มันว่าไปนะเมียโอ้ย เกมหากินเนาะครับเนาะว่าแต่สกิดนะครับผมบอกเลยนะครับเบ็ด100นี่ ว่าแต่สกิดนะครับนั่น800เห็นบ่ นั่น 1,500ครับผมเป็นยังไง <laughs> รางวัลก้อนโตเนาะครับเนาะอ้าว เห็นบ่สกิดหน่อยเดียวก็เป็นนะครับผมนะ สกิดหน่อยเดียวเป็นแตกครับผมนั่นอีก 1,600เห็นบ่สกิดหน่อยเดียวนั่นเนี่ยครับผมนะ ว่าแต่สกิดนะครับ <laughs> ว้ายบางทีก็เต็มเกียร์ครับผม 7,200ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เน้นๆครับผมระดับซูเปอร์เนาะครับเนาะเอาแล้วไง แตกหมื่นเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยแตก12,000นะครับผมนะ มา ว้ายแตก12,000เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยมา เดี๋ยวข่อยจะจัด free spin เลยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราจัด free spin ไปเลยละกันนะครับ 5,000ครับผมลุย ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับผมเหมือนว่ากำลังมาดีนะครับมาแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาฟาเรนไฮต์ <laughs> พอปั่นทองอัน พอปั่นทองคาถามาได้หรอ <laughs> มันต้องมีก่อนนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับเนาะ ไปครับผม โอเคหมุน14คูณ14ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับมา คูณ16ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ ใจฮักวาบนะครับคูณ18องศา แรงลมได้ครับผมมาเดี๋ยวขอตัวหมุนเลยละกันนะครับมาเดี๋ยวเราใส่ตัวหมุนกันต่อเลยนะครับ หมุน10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 เรียบร้อยครับผม หมุน12ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้หมุน12ต้องมาแล้วนะครับผมนะ <laughs> เต็มเกียร์ครับผม มาหมุน14ต้องมาแล้วนะครับแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาฟาเรนไฮต์นะครับไปมาขอหมุน16เลยละกันนะครับผมรวบนะครับผมนะ เรียกเอิ้นว่ารวบนะครับผม ไว้ มาเรียนเลยครับผม หมุน16คูณ18นะครับผมนะรอบนี้นะครับมาดูกันนะครับ สกิดเป็นโดนนะครับผมบอกเลยนะครับสกิดเป็นโดนนะครับ <laughs> เอาเต็มเกียร์ครับผม2กับ3เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเต็มเกียร์อีกครับผมคืนทุนบ่เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย อันนี้แค่รอบแรกเด้อพี่น้อง 4,500 ไปเลยเนาะครับเนาะ เอาเด็ก500คืนทุนนะครับ รอบนั้นกำไรเน้นๆครับผมเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย คืนทุนเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือกำไรเน้นๆครับผมว้าวเนี่ย <laughs> เต็มเกียร์ครับผม สกิดเล็กสกิดน้อยเป็น500อะครับผมบอกเลยนะครับผมนะเต็มเกียร์ครับผม <laughs> สกิดเป็นโดนนะครับผมบอกเลยนะครับ เจอบังเทพเจ้าขี่ข้านมานอนอ่างลางนะแม่ ถ้ามานอนอ่างลางนี่เคยบอกเลยนะครับผมนะยิ้มเปี้ยนได้เลยนะครับ เตะโอ้ยไหวแตกครับพี่น้องเอ้ยมีแตกอีกนะครับผมนะจังหวะนี้นะครับมีต่อครับผมว้าย8,000ครับพี่น้อง <laughs> เต็มเกียร์ครับผม เน้นๆครับผม ระดับซูเปอร์อีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย16,000ไปแล้วครับตอนนี้ อะไรก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมนะโอ้เหลือตึก8สปินหมดนะครับผม สกิดเป็นโดนนะครับผมบอกเลยนะครับสกิดเป็นโดนนะครับ สะใจเด้ <laughs> ช่องควายเนี่ยนะเล่นเกมนี่ดุก็เขานะครับผมนะผมบอกเลยนะครับช่องควายเนี่ยเล่นเกมนี่ดุก็เขานะครับ มันเป็นเกมหากินเนาะ <laughs> เกมหากินนะครับ หวังมักเลยแหละนะครับผมนะ ค่าย PG ผมก็ว่าผมจับเกมนี้ละบ่อยที่สุดเลยนะครับ พอๆกับโลมาม่านะครับผมนะ อีหลีนะครับ <laughs> โอ้ย19,000ครับพี่น้องให้แตกนะครับผมนะ <coughs> นั่น <coughs> ขอไปด้วยนะครับผมนะ <coughs> เนาะขาคอ <laughs> โอ้ยพอพี่น้องขอไปห้าก่อนบ่ไหวแล้วนะครับผมนะ มันขาคอ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นโลมาม่ากันต่อเลยครับผมนะเดี๋ยวผมคอยไปหักเชือกบาทก่อนนะครับผมโอ้ยไปหาแนวล่างคอก่อนนะครับผมนะจะก็ยังนะครับเสียงเหียบเสียงเหียงจังไหนบูนะครับผมนะ เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยไปแตกแล้วก็แยกย้ายครับผม